One day vlog with me ที่อยุธยา วันนี้เราก็มีภารกิจที่จะต้องไปเช็คอินพิพิธภัณฑ์ที่อยุธยานะคะ ก็เลยตื่นเช้ามากตั้งแต่แปดโมงทุกคนแล้วเรานัดเพื่อนสิบโมงแต่เพื่อนมาถึงตอนเก้าโมงครึ่งเราก็เลยต้องลงไปรับแบบสภาพนี้เลย
ทุกคนลืมภาพนี้ไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราแต่งหน้าเสร็จแล้ว อันนี้ไม่ทราบว่า makeup หรือ makeover คือแปลงโฉมวิง
วันนี้เราก็รับหน้าที่เป็นคนขับรถนะคะ ก็ขับไปเลยยาวๆประมาณ สี่สิบห้า นาทีทางด่วนฟรีด้วย พอมาถึง museum ก็คือต้อนรับดีมาก คือเกรงกิเดสเลยเหมือนแบบลูกท่านหลานเพื่อนเราก็พกขนมมาให้เรากินด้วยนะคะ
เธอ
สงสัยรู้ว่าเวลาเราขาดน้ำตาลเราจะโมโหเราจะวีนก็เลยพกขนมมาให้กิน
คือ museum ที่นี่แบบกว้างมากทุกคนแล้วแบบวิวสวยมากๆทุกคนแบบ nice มากๆ แต่แบบเขาจะช็อกก็คือต้องฝากกระเป๋ากับโทรศัพท์ไม่เคยขาดโทรศัพท์เลยคือสมาธิสั้น ก็ใช้เวลาเดินไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงก็ทั่วแล้วนะทุกคนสนุกมากแบบอยากให้มาลองชอบตรงได้นั่งรถกอล์ฟไปกลับด้วยทุกคนสนุกมาก
คือ
แล้วเราก็ไปหาข้าวกลางวันกินกันวันนี้เราก็เพื่อนอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ คือหนูก็งงว่าทำไมมาอยุธยาแล้วต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือ คือนี่อยากกินกุ้งเผาแต่เราก็แบบตามใจเพื่อน ดูสีหน้าคนไม่เต็มใจนะคะ ก็คือแบบไม่ได้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเลยแล้วคือไม่ได้ชอบกินเลยจริงๆนะคือ ก็เฉยๆธรรมดาหยอกเล่นจริงๆคือชอบกินก๋วยเตี๋ยวมาก แล้วก็ชอบขนมถ้วยมากคือ ฟอรออินอฟินทั้งหมดนั้น ยี่สิบ บาททุกคนคือ จึ้งอึ้งมากเพื่อนก็บอกว่าให้ถ่ายตรงนี้ไว้เพราะว่ามาอยุธยาต้องเห็นวันนี้ร้อนมากไปไหนต่อไม่ไหวก็เลยแวะคาเฟ่นะคะ
แล้ว แต่
แล้วก็มากินชาเขียวอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คือมันก็อร่อยนะทุกคนมันเจ้มจนดีแบบแบ่งกัน feel feel คือเพื่อนบอกว่าเฉยๆแต่หนูว่ามันก็อร่อยดีแต่แพงไปนิด แต่เรามี plan ที่อยากไปนะคะ ก็คือเห็นแบบร้านนี้ใน TikTok แล้วคืออยากกินมากก็คือร้านกรีกโยเกิร์ตร้านหนึ่งที่อยุธยานะคะ คือ คือหนูอ่ะชอบกินกรีกโยเกิร์ตบานอฟฟี่มากแล้วร้านนี้มันมีอ่ะทุกคนเดินมาจากร้านเมื่อกี้ประมาณแบบ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะแต่เป็น สี่ร้อยห้าสิบ เมตรที่ทรมานมากคือแดดมันร้อนแบบคือร้อนจนแบบพัดลมเอาไม่อยู่เสื้อกัน ยู วี เอาไม่อยู่คือแบบ ร้อนมากไม่รู้วันนี้เป็นอะไรทำไมร้อนขนาดนั้นกลับแล้วแต่ว่าคิดถึงเพื่อนไงเราแบบกลัวไปครับหิวเราก็เลยมาแวะซื้อข้าวเหนียวมะม่วงไปฝากพี่แนวแล้วคือขนมหม้อแกงร้านนี้อร่อยมากคือ
ก็เลยจะกลับ
อยากไปก็คือผลประกอบการจากร้านนี้นะคะหมดไปประมาณเกือบหกร้อยแล้วก็เอามาให้เพื่อนแล้วเรียบร้อยสภาพหนูก็เป็นแบบนี้เลยตอนนี้
และนี่